และที่นั่งอยู่ข้างผมตอนนี้ก็คือพี่พันธ์นะครับ เป็นเจ้าของเต็นท์พี่ทำอยู่กี่เต็นท์นะครับ
ทำอยู่ห้าเต็นท์ครับผม
นั่นแหละครับทำมากี่ปีแล้วนะครับพี่
ประมาณยี่สิบห้าปีครับ
อ่าและนั่นคือประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของพี่เขานะครับคำถามหลักๆเลยครับพี่พันธ์ก่อนจะมาซื้อรถมือสองเนี่ยครับผู้บริโภคควรเตรียมอะไรมาบ้าง
คือหนึ่งเลยเขาก็ต้องดูเอ่อรถที่เขาต้องการ
รถครอบครัวหรือเปล่า
ใช่ รถสำหรับเอาไปค้าขายหรือว่าใช้ส่วนตัว
อ๋อ
สองคือเรื่องเอกสาร
อ่า
เอกสารครับผมในการยื่นกู้ธนาคารก็มีสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือน
ต้อง
book bank หกเดือนย้อนหลังแค่นี้ครับ
แล้วถ้าสำหรับคุณผู้ดูบางท่านที่ไม่ได้ทำงานประจำแล้วเขาได้สลิปเงินเดือนอย่างเงี้ยครับเขาพอจะมีหลักฐานอะไรยื่นแทนได้ไหมครับ
ส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าไม่มีสลิปเงินเดือนก็คืออาชีพค้าขายทั่วๆไป
อืมครับ
เราก็จะไปตรวจสอบกิจการก็ขอให้มีแค่รูปถ่าย
ครับ
แล้วก็สมุดฝากธนาคาร
มีบางเคสไหมครับที่เขาเข้ามาตัวเปล่าๆก่อนเลยเพื่อมาดูรถก่อนโดยที่เขายังไม่รู้เลยว่าเขาต้องเตรียมอะไรบ้าง
มีครับเยอะครับบางทีคนเขายังไม่รู้เลยว่าเขาต้องการรถอะไร
อ๋อ
แค่มาดูความชอบเฉยๆว่าเขาสามารถซื้อรถได้ไหมรถอะไรก็ได้ขอให้ได้รถ
อ๋อ อ่า
ก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยครับก็มีเยอะครับ
อ๋อก็มีอ๋อถามจากประสบการณ์พี่พันธ์แล้วกันครับว่าสมมุติว่าผมเป็นเด็กเพิ่งจบใหม่แล้วกันพี่เงินเดือนหมื่นห้าเงินเดือนประมาณนี้น่าจะซื้อรถมือสองราคาเท่าไหร่ได้ครับ
มีเยอะครับ ครับ ส่วนใหญ่ถ้าเงินเดือนหมื่นห้าศักยภาพในการผ่อนของเขาก็คือครึ่งหนึ่งก็คือเจ็ดพันห้าร้อยบาท
ครับ
ครับผมก็คือ
อันนั้นคือแม็กซ์แล้วใช่ไหมครับเต็มที่แล้ว
ก็ ใช่ครับแม็กซ์สุดแล้วใช่ครับผมก็คือรถซิตี้คาร์ทั่วๆไป
ครับ แล้วจะผ่อนอยู่ประมาณกี่กี่เดือนครับพี่กี่งวด
อืม ระยะเวลาก็ทั่วๆไปก็ประมาณหกปีหรือเจ็ดสิบสองเดือน
อ๋อ
ครับหรือใครต้องการจะผ่อนยาวกว่านั้นก็คือเต็มที่ได้แปดสิบสี่งวด
ถ้างั้นในงบประมาณสามแสนที่พี่พันธ์บอกว่าเป็น city car อะไรอย่างเงี้ยครับหรือรถอย่างอื่นก็ได้มันน่าจะได้รถอะไรบ้างพี่ลองยกตัวอย่างได้
ครับ อืม สามแสนก็เอ่ออันดับแรกเลยที่คนซื้อเยอะสุดคือ Vios
อ๋อครับ
Vios ครับแล้วก็ Honda Jazz Honda City ขยับขึ้นมานิดนึงเป็นพวก Altis แต่มันจะได้ปีที่ต่ำลงมานิดนึง
อ๋อ อ่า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 
ครับผมแต่ในงบประมาณสามแสนบวกลบก็ยังได้อยู่
อ๋อแสดงว่าถ้าคุณซื้อรถที่เล็กหน่อยคุณจะได้รถใหม่แต่ถ้าคุณเลือกว่าเฮ้ยผมอยากได้รถใหญ่หน่อยมันจะปีจะเก่าหน่อยโดยปกติแล้วถ้าสามแสนบาทเนี่ยครับเราจะได้รถเก่าประมาณกี่ปีครับ
ครับผม ใช่ครับ โอ้สามแสนบาทนี่ถ้าเกิดว่าแล้วแต่ยี่ห้อเลยครับ
เอาเอาเป็นรถญี่ปุ่นทั่วไปครับ
ถ้ารถญี่ปุ่นสามแสนก็ City Jazz Vios เนี่ยได้หมดครับ
ประประมาณกี่ปีครับ
อ๋อประมาณกี่ปีก็ประมาณเอ่อรถประมาณห้าถึงหกปีได้อยู่
แต่ถ้าเลือกรถใหญ่มันก็น่าจะเพิ่มเป็นแปดปี
แปดปีเก้าปีไปอาจจะเก่านิดนึง
อ่าครับ
ครับผมแต่ก็ได้รถใหญ่
แล้วถ้าเป็นพวกรถกระบะล่ะครับพี่พันธ์มันควรเอาไปเทียบกับตัวไหนของรถเก๋งครับ
ถ้ากระบะที่อันดับแรกๆต้นๆก็คือ Isuzu
อ๋ออ่า
กับ Toyota นะครับผมก็คือ Standard ก็คือจะราคาประมาณสามแสนบวกลบอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นนิสสันหรือฟอร์ดก็จะได้ปีใหม่ขึ้นมาในราคาเดียวกัน
อ๋อเพราะว่าเป็นเรื่องของความนิยมในตัวแบรนด์
ครับ ใช่ครับแบรนด์หลักแบรนด์รอง
อืมโอเคครับ
ครับผมถ้าเล่นแบรนด์รองก็จะได้ปีใหม่หน่อย
ทีนี้พี่พันธ์ครับระหว่างการซื้อรถมือสองจากเต็นท์เนี่ยกับซื้อรถมือสองจาก จากรถบ้านหรือที่มีคนเขามาโพสต์ขายกันในเน็ตกันเองอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงบ้างครับพี่
คือถ้าซื้อรถเต็นท์ที่ได้มาตรฐานเขาก็จะมีที่ตั้งที่ชัดเจน แล้วเอกสารของทางเต็นท์ก็สามารถตรวจสอบได้ชัดเจนว่าเล่มทะเบียนเนี่ยเป็นเล่มทะเบียนจริงไหมเลขเครื่องเลขตัวถังทุกอย่างตรงกันหรือเปล่า
อ่า
รถมีอายัด
อ่าครับ
เนื่องจากผิดกฎหมายอะไรไหมก็สามารถตรวจสอบได้
อ๋อ
ครับแล้วลูกค้าซื้อไปถ้ารถมีปัญหาสามารถกลับมา เราก็ยังอยู่ที่นี่อยู่
อันนี้ฉันไม่ชอบใจยังกลับมาบ่นยังกลับมาแก้ไขอะไรกันได้
ครับ ครับผมถูกต้องครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นซื้อกับรถบ้านเราจะตามเขาไม่ได้เหรอครับ
คือจากประสบการณ์อย่างเงี้ยลูกค้าซื้อรถบ้านมาแต่ไม่ใช่รถบ้านจริงๆ
ครับ
เป็นพ่อค้าที่แฝงมา ในรูปของรถบ้านส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยคือรถไม่ใช่ชื่อเจ้าของโดยตรง
ไม่ใช่ชื่อนายเอ
ใช่ครับนาย เอเนี่ยอาจจะเอารถนาย บี มา
ครับ
ซึ่งเอามาพร้อมกับเล่มทะเบียนชุดโอนเพื่อที่จะมานำมาขายต่อให้
ครับ
แต่ในเมื่อขายแล้วเนี่ยไม่นำเงินไปให้นาย บี
อืม
นาย บี ก็สั่งอายัดรถคันนี้
อ๋อโอเค
อ่าอย่างเงี้ยครับผมซึ่งถือว่าเหมือนว่าเป็นรถขโมยอะครับผม
แสดงว่ามีเคสนี้แล้วมีคนมาปรึกษาพี่
มีครับ
อ๋อการซื้อรถบ้านเนี่ยถ้าคุณเจอเจ้าของที่ไว้ใจได้หรือคุณรู้จักเนี่ยก็ดีไป
เยอะเลยครับผม ใช่ครับ
รู้ประวัติของรถก็ดีไปแต่ถ้าเราไปเจอกับใครก็ไม่รู้
ใช่ครับ
บางทีเราไปนั่งคุยกับเขาในบ้านนั่นก็ไม่ใช่บ้านเขา
อืม ครับ
รถที่เราซื้อมาก็อาจจะไม่ใช่รถเขา
เขาอาจจะบอกว่าเป็นรถเพื่อนฝากขายรถญาติฝากขาย
อืม
แต่คันนั้นน่ะคือเขา อาจจะขโมยมาแล้วเจ้าของเขาแจ้งอายัดไว้แล้ว
อืม ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะตรวจสอบไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับตรงนี้อ๋อ
ไม่ได้ครับใช่แต่ทางเต็นท์รถที่ได้รับมาตรฐานอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะคือสามารถตรวจสอบได้ก่อน
ทางเต็นท์ก็ต้องเป็นคนกลางที่ไปซื้อจากนาย เอ มาก่อนเพื่อเอาเอาเล่มมาไว้กับตัวเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เราต้องตรวจสอบได้ว่าเล่มทะเบียนเนี่ยถูกต้องไหมใช่ลูกค้าจริงๆที่มาขายเราหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณผู้ดูแล้วครับว่าจะเลือกแบบไหนรถบ้านกับรถเต็นท์จริงๆแล้วมันก็มีข้อดีข้อเสียของของตัวเองนะครับแต่จากที่จับประเด็นจากพี่พันธ์ได้ก็คือรถเต็นท์เนี่ยน่าจะตามง่ายอะละครับอ่าถ้าคุณแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคุณซื้อมาเฮ้ยไอ้นี่มันย้อมแมวนี่ว่าคันนี้คุณกลับมา
อืม ครับ อืม
complain เขายังได้อยู่เพราะว่าเขามีที่ตั้งเป็นหลักเป็นแหล่งอ่า
ครับ
และผมคิดว่าในสมัยนี้ก็ไม่น่าจะมีคน แบบย้อมแมวขายกันแล้วเพราะว่าถ้าคุณหลอกเขาหนึ่งคันอะรถที่เหลืออีกแบบเป็นร้อยคันที่คุณอยู่ในสต็อกอย่างเงี้ยก็อาจจะขายไม่ออกอย่างนั้นป่ะครับพี่
อืมถูกต้องครับ
ผมอ่านเจอในเน็ตอีกอย่างนึงครับพี่พันธ์คือเขาจะมีอาชีพหนึ่งคือเหมือนเป็นคนที่ช่วยดูรถมือสองเต็นท์พี่พันธ์เนี่ยให้สามารถพาเข้ามาได้ไหมครับ
ได้เลยครับผมยินดีครับ
อ่าส่วนใหญ่เต็นท์ที่เขาเรียกว่าอะไรเชื่อถือได้ส่วนใหญ่น่าจะไม่มีปัญหา
คือเขากล้าครับผมที่จะให้ช่างมาตรวจสอบได้ดูได้เลยดูได้เลยครับเพราะว่าบางทีเราพูดไปอย่างเดียวเนี่ยลูกค้าไม่เชื่อก็มี
ดูเลย อ่า อ่า อ่า
เขาต้องเอาคนที่เขาไว้ใจได้มากกว่าเรามาช่วยดู
อ่า อ่า
ครับผมช่างเครื่องช่างสีช่างอะไรมันก็มาดูได้เลย
แสดงว่าการเลือกเต็นท์ที่มีมาตรฐานและเชื่อใจได้ระดับหนึ่งก็คือคุณถามก่อนเลยว่าผมจะซื้อรถกับพี่ผมเอาคนมาช่วยดูได้ไหมถ้าเขาบอกว่าไม่ได้ครับห้ามเอาเข้ามานั่นแสดงว่าหนึ่งแล้วไม่น่าเชื่อแล้วแล้วปกติก่อนที่เต็นท์เนี่ยจะซื้อรถจากเจ้าของเก่าสักคันหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
ปกติเต็นท์ทำอะไรให้ก่อนบ้างครับก่อนที่จะไปถึงมือผู้ซื้อคนต่อไป
อันดับแรกก็คือก่อนซื้อรถเข้ามาเนี่ยเราต้องตรวจเช็คสภาพมีชนหนักชนเบา
ครับ อ่า
เครื่องยนต์กลไกเป็นยังไงช่วงล่างเกียร์เป็นยังไงก่อน
อ่า
โดยการเอ่อเราก็ต้องตรวจสอบรอบหนึ่งก่อนมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถปรับแต่งเพื่อนำไปขายต่อให้ลูกค้าได้เราก็ซื้อแต่ถ้าเกิดว่ารถคันไหนที่มีอุบัติเหตุหนักคือเราไม่ซื้อเลย
อ่า อ๋อ
เรา ถึงแม้จะถูกแค่ไหนเราก็ไม่ซื้อแต่เราจะยอมซื้อรถสวยและราคาแพงมันจะสบายใจกว่าว่ารถคันนี้มันพร้อมจริงสวยจริงไม่มีอุบัติเหตุเงี้ยครับผม
อ่าครับ อ่า อ่า เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเอารถที่ชนหนักไปขาย
ครับ
แล้วเขาไปรู้ทีหลังปั๊บคราวนี้ยาวเลย
ครับ ใช่ครับ ยาวเลยครับมันไม่ดีครับอย่างนั้น
<laughs> ชื่อเสียงชื่อเสียงที่ทำมายี่สิบห้าปีจบกัน
ทุกๆอย่างเลยครับ จบกันครับผม
อ่าฮะและอย่างของพวกรถมือสองเนี่ยครับเรามีประกันอะไรให้ลูกค้าบ้างไหมครับ
คือถ้าเต็นท์ที่ได้มาตรฐานอันดับแรกเลยสิ่งที่เขามองเห็นด้วยตาเปล่าก็คือรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมที่สามารถมองได้
ครับ อ่า อ่าครับ
สองคือรับประกันเครื่องเกียร์ช่วงล่าง
อ๋อไอ้ที่ดูยากหน่อยใช่ไหมครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นมาตรฐานพวกเครื่องเกียร์หรืออะไรที่ดูยากๆเนี่ยเขาให้กันกี่ปีครับพี่
ครับผม ใช่ครับ ครับ ประมาณหนึ่งปีถึงสองปีแล้วแต่ข้อตกลงกันเงี้ยครับผมครับ
อืม อ่ะ อ่าโอเคครับอืม
ที่แทรกนิดนึงก็คือว่าจะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอย่างเช่น
ของเต็นท์รถเนี่ยนะครับ
ใช่ครับอย่างเช่นคุณเป็นน้ำมันหมดกลางทาง
ครับ
ก็ไปเติมให้รถเสียก็มีรถสไลด์ไปยกให้
อ๋อ
คุณลืมกุญแจเอาไว้ในรถก็มีช่างไปเปิดให้
อื
อย่างเงี้ยครับผมนี่คือเต็นท์ที่ได้รับมาตรฐาน
ม นี่คือข้อดีของการซื้อกับผมเรียกว่าเต็นท์ใหญ่หน่อยละกันเพราะว่าถ้าเต็นท์ที่เขาทำที่เดียวเขาอาจจะไม่ได้มี
ครับ ครับ
service ตรงนี้ให้แต่พอเต็นท์มันใหญ่รถมันเยอะเขาสามารถทำ
ใช่ครับผม
margin ได้เยอะเขาก็มี service เพิ่มให้กับคุณ
ใช่ครับ
มีประกันที่ดีกว่าให้กับคุณ
ดีกว่าใช่
เอาละครับ วันนี้เนี่ยได้ความรู้มาเยอะจากทั้งทางผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องยนต์ของเรานะครับ แล้วก็ทางพี่พันธ์ด้วย วันนี้ผมพอจะสรุปได้ว่าดูไลฟ์สไตล์ของเราก่อนเราเป็นคนยังไง แล้วเราก็ค่อยไปเลือกว่า เอ๊ะไอ้รถที่มันเหมาะกับเราเนี่ยควรจะเป็นรถกระบะหรือเปล่า รถเก๋งหรือเปล่า คันใหญ่คันเล็กปีเก่าปีใหม่ เงินเรามีแค่ไหน เราต้องไปขอสินเชื่อกับแบงก์แบบไหนนะครับ และนอกจากนั้นเลือกเต็นท์ที่มีมาตรฐาน หรือว่าถ้าซื้อรถบ้าน คุณก็ต้องเช็คประวัติย้อนหลังของคนที่เขามาขายให้เยอะๆหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่พันธ์มากๆครับผมที่สละเวลามาให้ความรู้กันครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับผม ครับ
คราวหน้าซื้อเก่งจะเอาข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าอะไรมาฝากกันอีก ติดตามชมนะครับ แต่วันนี้ผมและพี่พันธ์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ